ถึงแล้วครับฐานทัพของพวก skibidi นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โดย Zero One รายการสถานการณ์มาหน่อยที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยน ต่อศูนย์สถานการณ์ตอนนี้ พบผู้รอดชีวิตเหรอเดี๋ยวติดต่อกลับไปภายหลังนะครับ Zero One Zero One ที่นั่นเกิดอะไรขึ้น เป็นไปตามคาดสัญญาณที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจริงด้วยเหรอ
การตั้งอยู่ไม่สามัญยาก
น้อย
ไอ้นั่นยิงไม่เดินหรอก ดิจิตอลว่า เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยลงไปตั้งหลักกันก่อนเถอะเพื่อน เป็นอะไรมากไหม
แค่นี้สบายมากไอ้เพื่อนข้างหลัง เป็นไงแม่นมา
เก่งดีนี่
เพื่อนดีแล้ว
ดูแลลูกเมียฉันด้วย
เฮ้ยโซ่เฮ้ยแกนะแก
โอ้ยกูจะเจ้ามาไปกันอย่างเงี้ย
เฮ้ย
กูกำลังจะเทใครวะ
ตายทันทีสิวะเฮ้ย
นี่พวกเรามาช้าไปงั้นเหรอเนี่ย
เจ้าหรอครับจ้า
ยี่แฮมสเตอร์หน้าตาเป็นงี้งั้นเหรอ วันนี้ ของเล่นเจ๋งดีดิ เสร็จไปหนึ่งเลย
มันขัดบน หนอนแกตายแน่ โอ้โหเจ็บตา
อะไรของมันล่ะเนี่ย
ตายยากตายเย็น
ทำดีมากครับ สปีกเกอร์แมนเตรียมตัวไว้ให้ดี
เงาดำแบบนี้มันถอยก่อนดีกว่าเราเฮ้ย
สวัสดีสุภาพบุรุษทั้งสองคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เล่นมาเลยไหมลูกพี่
คราวนี้ แกไม่รอดแน่ Scientist Skibidi Toilet
เข้าสู่ช่วงแถม
คราวนี้ แกไม่รอดแน่ คนนี้ <laughs> มึงทำแขนกูด้วนมึงตายแน่ คราวนี้แกไม่รอดแน่ คราวนี้
มึงให้มันอยู่ไกลๆหน่อยไม่ได้เลย
คราวนี้ แกไม่รอดแน่ Skibidi Toilet คราวนี้โว้